ครับตอนนี้ผมก็มาถึงครัวอีสานบ้านทุ่งแล้วครับ ตอนนี้ผมสั่งมาสองอย่างก็คือตำหอยแครงกุ้งสดนะครับ จานเบ้อเร่อเทอเลยนี่ใส่น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ นี่ลาบปลาตะเพียนครับ โอ้โหแม่งจานเบ้อเร่อเทอเลย จะกินหมดเปล่าวะเนี่ยคนเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ จะเริ่มต้นด้วยที่ตำหอยแครงกุ้งสดก่อนนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่านี่คือ โห นี่ อืม เมื่อกี้ผมไปแอบเก็บใบขนุนมา ใบขนุนเนี่ยเขาบอกว่ากินกับส้มตำมันจะไปช่วยคายมันไม่ให้เราท้องเสียอืมมีใครรู้บ้างไหมทางนี้รู้ป่ะ อืม เดี๋ยวดูหอยแครงก่อน นี่นะครับหอยแครงเขาจะแกะเปลือกมาให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราต้องเลาะเปลือกออก อืมสีดูดีมากเลย อืม อืม อร่อยนี่ข้าวเหนียวนิดนึงจิ้มเข้าไปปับให้ อืมโคตรอร่อยเลยอ่ะ แม่ครัวเทียวอยู่นู้น <laughs> อืม กินข้าวเหนียวหน่อย อ่ะต่อไปเป็นปลาตะเพียนทอดกรอบเฮ้ยอะไรวะ ลาบปลาตะเพียนนี่ จะสังเกตว่ามันจะมีสมุนไพรเยอะมากเลยเนี่ยมีอ่าอะไรบ้างอะใบมะกรูดทอดถั่วพริกทอด อะไรวะเนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ย ป้าช่วยบอกหน่อยดิ <laughs> พริกไทยอ่อนทอดหอมทอดตะไคร้ทอด โอ้โหให้ถั่วทอดเนี่ยดูทั้งนั้นเลยเนี่ย อืม เยอะมากเลยสมุนไพรล้วนๆเลยอะแล้วดูเลย เนี่ยคือหน้าตาเขาเลยอืมต้องลองหน่อย อืม รสชาติสุดยอดเลยอร่อยจริง อืมเป็นผัก <laughs> รสชาติเป็นผักอ่ะ อืม เนี่ยครับคือ ครัวอีสานบ้านทุ่งนะครับอยู่จังหวัดอะไรใครว่างๆก็แวะลองมาทานดูนะครับอร่อยผมเคยมากินแล้ววันนี้ผมเนี่ยมาทำรีวิวให้กับ ที่ร้านเขาหน่อยช่วยช่วงโควิดหน่อยเด้อจริงไหมแม่ครัวขอบคุณครับโอ้อร่อย เสร็จแล้วเรียบร้อย